วะอลิสเนี่ย
เล่นได้อยู่ ดูโล่ด้วยดูโล่
ไอสัตว์
เขาเมนไง
กิกะโลตัน <laughs> โลนี่ได้เหรอโลนี่วัดได้เหรอวะ
เล่น
สงสัยมาก
เล่นเสร็จเราต้องขอบคุณเขาด้วยนะเว้ยที่เขามา roam ให้เรา
ใช่
คนที่เล่น roam จะรู้สึกดีขึ้นอีก 50%
เหมือน อารมณ์เหมือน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 ชาวนาว่าข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอะ
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อยากกินทิ้งขว้าง
<laughs>
<laughs>
ก็เขามา roam ให้เราก็ต้องขอบคุณเขา ขอบคุณที่เขาเป็น main roam
เออก็ลองให้กูโลมอีกก็ได้ตัวเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้ไม่ค่อยน่าขอบคุณเท่าไหร่
This is what I live for.
เฮ้ย แม่งเอ้ยงัดไม่โดน
<laughs> ทำไมวะ แหมเมื่อกี้โลมไม่ดีอ่ะ
โอ้โห
เสียใจอ่ะ
คือเพื่อนโดนล้วงนี่แบบว่าทำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเสียใจอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยชิบหาย ไม้พูดอ่ะไม้กวน
Being on the hunt can be more
อ่ะ
เอ้า
ลากพลาดเลย
intoxicating than any spirit.
อะไรวะน่ะ
<laughs> โบยก่อน
โบยเกิน
โบยความผิดก่อน ไอ้เหี้ยความแพ้
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
โอ้โหแล้วเพนเข้านี่คือตายแล้วนะ
ขอโทษ อืม
เอา กินเหรอเอาไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
เอา
หมายถึงไอ้สลิมมัน กดขอโทษ ผมเลยให้อภัย
<laughs> จังหวะได้จัด
จังหวะได้จัดเลย
กูก็งงกำลังงงเหมือนกัน
เออกำลังงงเลย
กูดูชื่อไม่ใช่กิจนี่หว่า
เออ
มันกดขอโทษใส่ผมไงไอ้สลิมอ่ะ
เพื่อนมันดอกไปแล้วไม่มีอะไร
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
ได้ไหม
ได้แล้วแหละ
How ironic.
ถูก
เดี๋ยวจะยิงบักจะยิงบัก มัน60%นะครับ
เสียงตีมันน่ารำคาญจังวะ ตัวมึง
ไหนเนี่ยนะ
เออ
ปามีดไงก็มันคล้ายๆคาริต้านะ แปะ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 
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
คล้ายๆ อยู่ โอ้ชิตกลัวแล้ว
เพื่อนเรา
เอ้ยสวย
โอ้โหแม่งเอ้ย เซฟจัด หนีก่อนหนีก่อนหนีหนีหนีไม่สู้หนี
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
หนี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  ไม่มีอันติว่ะ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
เวทเลสมันมาเห รอใช่ปะห รือว่ามันจบบนออกมันจบบน
ได้เวทไหมพี่
How ironic.
โอเคมาส่งเพื่อนกัน
มันโหดไหมมาตอนนี้
อยู่บนหมดเลยอะสี่ตัว บนสี่ล่างหนึ่งหนึ่งอะ
โดดไปแล้ว
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
เชียเพื่อนบวก ด้วยกูต้องไปช่วยบนนะไป
มัน
ไอ้โดดแล้วพี่สกิลสองแล้ว
This fight.
พันสาม
โอ้ชิต โอเค อู้ พอดีเป๊ะเลย
มันฟาร์มฟ้าไปยังอ่ะ
แบบพอดีจัดจัด
มันเริ่มฟ้าปะ
This is
ใช่ปะ
เริ่มฟ้าเริ่มฟ้าเริ่มฟ้า
for.
ได้ละ
เอาวะหนึ่งหนึ่งฟอร์เรนอีกรอบวะ เรียบร้อยโดนชัวร์รอบนี้ เฮ้ยเอาวะผิววะ เฮ้ย
There are no bad situations.
มาช่วยแล้วเพื่อน
There are only bad soldiers.
เอื้อโอเค เกือบแล้ว
ไม่ยังไม่ทัน
เกือบแล้ว
แต่กูแค่งงดูว่ามึงไว
ไอ้ทำอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ย
ขนาดไหนวะ
ทอน
กำลังอึ้งอยู่
อย่างเดียวเลยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เพื่อนอย่าทำผม โอ้โหยังจะหอกโดนคูอีก
ประมาณ
เอื้อเอื้อเจ็บจัด
เหี้ยนะ ไม่เกือบตายแต่น่ากลัวจัด
น่ากลัวจริง
แม่งแข็งพอดีนะดีนะรอดมาได้
สลับได้นะกิจลงมาได้ เลย
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
ไอ้ครับเดี๋ยวผมเก็บมังกรแล้วผมตรงไป
ยังว่างอยู่เลย นี่ โอ้โห
ไม่ออกโบเคนออกสเปียร์
ฮะ
ออกโบเคนไหมเดี๋ยวไม่ออก
กูไม่ออกไม่ออกสักอย่างอ่ะเพื่อน
ออกเลยมูลาไม่ออกเลย
ไม่ออกอ่ะ
กูออกสเปียร์ให้ มึงไปรวม
โอ้เกือบตาย ห้าวเกินไปหน่อยวะ ลืมไปว่าเงินห้า เล่นเหมือนแบบ รวยอ่ะ
โอ้โห
This is what I live for.
ไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่
เฮ้ยไม่ใช่ไหมพี่ฟลอเรนติโนมัน
หาเป้าไม่เจอ
แทงแล้วมันก็ยิงไป
หาเป้าไม่เจอหาเป้าไม่เจอ
เออเป็นภาพที่ตลกดีนะ
เวลาเล่นเองเจออาจจะไม่ตลกก็ได้
แทงแล้วยิงนิ่ง
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
นะ
Your team has destroyed a tower.
อยู่ขวาอยู่ อะไรไม่รู้
ตื่นเต้นเลย damage แบบน้อยจัดเลยเวลก็ไม่มีเงินก็ไม่มี
Your team has destroyed a tower.
อ่ะมันขึ้นไปแล้วหรือว่ากูลืมวะ กูลืมชัวร์ ลืมมาเก็บ
อุ้ยกีดเรียบร้อย เลสก็ไม่ได้
ยอดยอด โอ้ยใส่ทุกอย่างเลย
Bad situation.
เลสก็ไม่ได้อ่ะ
There were only bad soldiers.
โอเอนะ
อ๋อเราตัวมาบังอ่ะพี่ทีเดียวผมบอกแล้วแหละ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
ฟอร์เรนหาย
How ironic.
จริงๆเอาดาร์กก็อยู่เนี่ย
แม่จะเอาชวนดากันแต่มันไม่คนแทงอ่ะ
อ๋อโอเค
<laughs>
เองไม่ได้ครับชิวๆไม่
มันนานเนี่ย
จะตอดไอ้นี่ก่อนทีหนึ่ง
ดูดเลือดใหญ่ติดตัว
มา
ฟอร์ เรน
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
หายละ โอ้สวยละ
เอื้อ
เอาเลยเอาดาร์กได้ไหม
เอื้อ
มันมาเอากูแทนละ
A lot easier.
วิ่งไปเพื่อนวิ่งไป ลำลันนะแฮมทาโล
วิ่งอยู่โอ้โหแม่งเอ้ยมันสปินนะเพื่อนสเปซครีเอเตอร์
จัดไป
เออ เศร้าเลย
ไหนเพื่อน
จริงๆถ้าเล่นดีๆอาจจะรอดอยู่เมื่อกี้
เป็นได้ดาบมาคุม
แต่เหมือนสลิมกับฟอร์เรนฟิกเอ้ยสลิมฟิกฟอร์เรนสปินไปแล้วอะ แลกอยู่เมื่อกี้
ต้องไปคุมอ่ะ
แต่เด็กเราจะเสียแล้ววะ รีบปล่อยไปหน่อย
เรียบร้อยแล้ววะ
Minaho Nathaparan Hithapanen.
เสียแล้ว
เรียบร้อยเจ๋ง
แต่เงินนำเยอะอยู่ไม่เป็นไร รอตัวหน้าก็ได้
บอลอยู่ตรงนี้ครับ
จริงๆเราแบบเล่นโยนโยนได้เข้าไปเลยได้เลย
Trust a mage as far as I can
นะครับอยู่ตรงนี้ครับ
ตัวเรา เนี่ยแค่นั้นแหละ
Throw.
เก็บเชียร์ละ พอเลนแม่งลำยับยับเลยว่ะอุ้ยกิดเอาว่ะ เช็ดขี้
เกือบ
แต่ว่า
เพเกือบหมดเพ
เอาเยอะจัด
ไอ้นั่น
เฮ้ยมันเกิดใช่ปะ
เกิดนะไอ้ชื่ออะไรมันเกิดมานะ
ใช่
ไอ้ทอนมันก็เกิดมานะตอนแรกมันตายไป
ต้องออกก่อน
จำได้
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
รอเพื่อน ไหวไหมไหวอยู่
ฮ่า
กำลังไปฆ่าสลิม แม่มันอะไรวะเนี่ย
อะไรของแม่งวะนะ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
มันปา หอกโดนผมแล้วก็ยืน ตีโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะ แล้วผมปาไปชุดเดียวตายเลย
Ironic.
<laughs> ลูกจุดเดียวบินเลยอ่ะ
ไอ้ตี skill หนึ่งแล้วก็ตีสามทีตายเลย
ขี้บ่ออก
บอก
<laughs> ขี้บ่ออก
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
ไป มีฟิกละ
ลองสัมปทานหน้าบ้านละ
เข้าไปโง่ๆเลยก็ไหวนะตัวเรา
This is what I live for.
ขนาดเลยเหรอ
ใช่ต้องเล่นอย่างนั้นแหละมีอลิสด้วย ก็เมื่อกี้ก็เข้าไปโง่ๆนะแต่ว่าฟอร์เรนแม่งเล่นสวย
เล่นสวยใช่ไหม
I wouldn't trust a mage as far as I can throw one.
รอดัก10 วิ เข้าไม่ถึงอยู่แล้ว
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
เล่นบนน่าจะง่ายสุดสำหรับกู ปล่อยรอปล่อยเด็กบนนะ
อือฮึ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
กูทำเว็บขวาไหม
ทำมาเลย รอบนี้น่าต้องได้สักทางสองทาง
ไม่ได้ก็ไป
สวยละ
ถ้าไม่ตายไม่มีใครตายก่อนน่าจะได้
ดิมกดอันตีแล้ว
สวยละรีบดันเข้าเกินวะ ข้างบนต้องฟีดไว้ก่อนอะเล่นเลยไม่น่าเข้าถึง
Hunt can be more intoxicating than any spirit.
กูจะโยนปะวะถ้ากูไหลให้ไปข้างบน
ข้างล่างอ่ะกูว่าไหลขึ้นได้นะ
เอ้ยทอน
เอ้ยต้องตีป้อมละเชี่ยเดี๋ยวมังกรเสีย
สุนบัก
เฮ้ยตีป้อมหน่อยเพื่อน
คือ นี่ออกแล้วนี่ขี้เนี่ย
Bad situations.
เอาฟอร์เรนพลาด
ข้าง
Are only bad soldiers.
ไม่มีคนดูเด็กนะ
เออ
เสียแล้วเสียแล้วต้องเอาป้อมกลางแล้วต้องเอาป้อมกลางแล้ว เข้าให้เข้าให้
ดีนะที่เข้ามา
ตีเลยตีเลยตีเลย ตัวเราแม่งเข้าโง่ๆอย่างโหดเลย น่าจะเอ็นละสวยงามเพื่อนเรียบร้อย
เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ทันจะโยนเลยอยากลองขึ้นไปกี่เคยขึ้นไปยืนนะ
อ่ะมันอยู่ข้างบนสามตัวจะโยนยังไงวะอ๋อมึงจะใช้พลาสติกอะนะ
เคยขึ้นไป ไม่เอา จะใช้สไลด์ขึ้นไปตรงนั้นอะตรงนั้นแล้วก็ยืนจนกว่าแบบจนกว่าจะมีคนน้อยแล้วค่อยฆ่า
อ่าคือ
มันจะมีเหลี่ยมอยู่นิดนึงนะที่มันไม่มีป้อมอะ
อ๋อตรงกลางใช่ไหม
เออกูจะสไลด์ขึ้นไปแบบ
อ่าเกิน แล้วถ้ามึงโดนมันยิงจนตายอ่ะ
กูเลยถามว่า ไม่มันไม่เห็น
อ๋อ
มันจะเห็นแค่วงไม่มีใครเห็นไม่เห็นไม่มีใครเห็นตั้งแต่แรกเลยไงมันรู้ว่ามีคนอยู่แต่ไม่มีใครเห็นนะตรงไหน
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ เก็ตละ เออเออเข้าใจว่ามันจะตีมึงไม่ได้ใช่ไหม
ยกเว้นมันกดแหวนอ่ะยกเว้นมันกดแหวนจะเห็น
อ่าเกิน